มั่นใจในกรณีนการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาภาษาในการใช้ภาษาการอายู่น้ะดกับไ่่ะในระยะ่านรัะษาคะน้องไอดีชั้นอนุบาลปีที่สามันะคะจะวิ่งไปด้านตรงนคเชิญค่ะ คุณพ่อคุณแม่าครับวันนี้ระเรียนของเราเราด้วยความภูมใจเราัฒนดาดเก็กยทุกทุกคนเลยนะคะวันนี้จะให้คำแนะนําในเรื่องของวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างเรามีฐานอะไรทาฐานที่หนึ่งมีฐานยาวเขาจะนับในประารกินะครัเราเป็นใจตัอให้พวกเราด้วยค่ะ เด็กทุกคนเชิญน,นั่งลงได้แล้วค่ะทำพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วแะะละลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการแสดงนะคะของ